สวัสดีค่ะผู้ประกอบการนะคะแฟรนไชส์ร้านสารพัดบริการวินเซนต์เซ็นเตอร์เซอร์วิสสาขาถนนนาวงประชาพัฒนานะคะคุณกันพัฒน์นะคะสวัสดีค่ะ อยากจะถามคำถามแรกเลยนะคะว่าปัจจุบันตอนนี้ทำงานทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ผมทำเกี่ยวกับระบบกล้องวงจรปิดหรือ CCTV ครับผม
ค่ะแล้วทำไมถึงอยากจะทำธุรกิจร้านสารพัดบริการนะคะร่วมกับธุรกิจเดิมอยู่อะคะ
ในส่วนของงานสารพัดบริการเนี่ยผมมองว่า ในชุมชนที่ผมอยู่นั้นน่ะตรงที่ตรงนี้เนี่ยห่างไกลในส่วนของที่สาธารณูปโภคต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไปรษณีย์หรือว่าธนาคารนะครับผมในส่วนของในการเปิดร้านกล้องวงจรปิดเนี่ยผมต้องการหาธุรกิจที่เข้ามาจอยเพื่อดึงลูกค้าที่สำหรับลูกค้า ที่ยัง ไม่มีความสนใจกล้องวงจรปิด walk in เข้ามาในร้านก่อน ก็คือในส่วนของกล้องวงจรปิดเนี่ยบางคนลูกค้าบางทีอาจจะคิดว่าราคาสินค้าของตัวกล้องวงจรปิดอาจจะแพงไป
อืม ค่ะ
ก็เลยอยากจะลองหาอะไรที่คนสามารถ walk in เข้ามาได้ง่ายๆ
ค่ะ
ก็เลยมองธุรกิจสารพัดบริการนะครับ
อืมค่ะแล้วทำไมถึงเลือกตัดสินใจร่วมธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสารพัดบริการกับวินเซนต์นะคะ
ในต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมก็ดูข้อมูลมาเยอะเหมือนกันในส่วนของงานสารพัดบริการวินเซนต์ผมว่าวินเซนต์ตอบโจทย์ผมได้ทุกข้อครับผมครับในส่วนของเรื่องการตลาดและ
ค่ะ
marketing
อือฮึ
นะครับผมแล้วก็ดูจาก ระบบของการทำงานโปรแกรมของเขาแล้วเนี่ยผมว่า วินเซนต์ที่สุดแล้วครับ
ค่ะมองเห็นโอกาสทางการตลาดอย่างไรบ้างนะคะในพื้นที่ถนนนาวงประชาพัฒนาย่านดอนเมืองเนี่ยค่ะ
ครับผมครับในส่วนของการตลาดของผมเนี่ยจากทำเลที่ผมอยู่เนี่ยครับผมครับจะเป็นใจกลางของชุมชนที่ผมอยู่เลยนะครับผมก็คือจะติดทั้งในส่วนของตัววัดเองหรือว่าตัวสถานที่
ชุมชน
ชุมชน
ชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ทำมาหากินหรือว่ามา ซื้ออาหารไปบริโภคกันในส่วนตรงนี้เนี่ยผมมองในส่วนของร้านที่สะดวกในการจอดรถพื้นที่ในการจอดรถนะครับผมครับเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นถนน
ค่ะ
สองเลนนะครับผม
ค่ะ
ในเรื่องของการจอดรถที่เนี่ยบางทีอาจจะมีการติดขัดในส่วนของที่จอดรถบ้างหน้าร้านของเรากว้างพอสำหรับที่จอดรถได้นะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะมีการทำการตลาดในพื้นที่แถวนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมก็มีการนำเสนอเปิดตัวเรื่องของใบปลิวนะครับผมครับคือแนะนำลูกค้าแบบ
ค่ะ
ถึงตัวเลยครับผมครับแล้วก็ในส่วนของ ชุมชนที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับผมครับก็ทำการตลาดในส่วนของโบรชัวร์พร้อมแนบกับโปรโมชั่นแนบคูปองไว้ที่ป้อมยามครับผมรปภ
ค่ะ
ให้ทางรปภแจกให้กับลูกบ้านเพื่อมารับสิทธิ ของสมนาคุณที่ร้านของเรานะครับผม
ค่ะและเห็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับการทำการตลาดยังไงบ้างคะ
อ๋อสำคัญที่สุดครับเรื่องของการตลาดครับผมครับ ร้านตรงนี้จะอยู่ไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีการตลาดที่ดีนะครับผมครับในส่วนของการตลาดถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยครับผม
ค่ะสุดท้ายนะคะมีอะไรจะฝากถึงผู้ลงทุนรายใหม่ที่สนใจทำธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสารพัดบริการบ้างคะ
ครับผมก็ขอฝากกับผู้ลงทุนรายใหม่นะครับผมครับผมเองก็เมื่อก่อนทำงานอาชีพพนักงานประจำออฟฟิศอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้ผมอยากจะมองในส่วนของถ้าใครสนใจที่จะอยากมีธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอยากจะลงทุนผมว่าวินเซนต์ตอบโจทย์คุณได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ